โอเค พอดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแน่ลาวนำครับผม มื้อนี้สิมาเฮ็ดราดหน้าครับผม เอามาเบิ่งเลยครับ มันจะมีคะน้าครับ แครอท หมูครับ เส้นใหญ่ครับผม แป้งมันครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นเรามาหั่นหมูกันก่อนครับพี่น้อง หั่นหมูเพื่อที่จะไปหมักครับ ต่อมาครับ เราก็มาหมักหมูกันก่อนครับ แป้งมันเทลงไปครับ แป้งมัน แล้วก็รสดี ชูรส
ใส่ชูรสยัง
น้ำมันหอย ฝาเขียว หมักได้ครับ
ไอ้พริกอีก เอาไปใส่ได้ เอาไปคลุกใส่ได้
ไงดีนะ
รสจัดๆ นะ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ไปเฮ็ดราดหน้ากัน ต่อมาครับ เราก็มา
มาแล้ว
มาทอดเส้นมันครับผม วันนี้เราจะทำเส้นกรอบครับ เขาให้เฮ็ดชิ้นน้อยๆ
เออ ตัดครึ่งหนึ่ง
หมูครับ ลวกก่อน เออ ลวกหมูก่อนครับ เส้น อันนี้เราจะทำเส้นกรอบ ลืมใส่ซีอิ๊วดำ กรอบแล้วครับ เดี๋ยวเอาขึ้นได้ครับอันนี้ ต่อมาครับ เราก็มาตัดเส้นมัน เส้นครับผม ใส่นี้ เปิดไฟขึ้นแล้วเอาน้ำใส่ครับ พอน้ำเดือดก็เทลง อันนี้เทลงครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลครับ ชูรสครับ อิ๊วดำ ยัดลงไปหน่อยหนึ่ง ทำสีต่อมาครับ เต้าเจี้ยวเทลงไปครับผม เร่งไฟขึ้นนิดนึง แล้วก็แป้งมันครับ ค่อยๆย้ายไปค่อยย้ายไปเดี๋ยวมันจะจับ ตัวเป็นก้อนครับผมค่อยๆคนคน ใช้ไฟประมาณปานกลางครับ เอาอีกนิดนึง
อะไรเส้นๆหมูยอ ไม่ใช่แบบนั้น ไม่เผ็ด กินได้เพราะว่ามันเป็นตำสุกแล้ว ทำไมอ่ะ
นี่เลยครับ
ไม่ได้หรอ เออใช่
โอเคพอดีครับ ต่อมาครับ เสร็จแล้วครับ เราก็มาเทลงเลยเลยครับ พี่น้อง พอเทลงไปโอเค แล้วแหละครับราดหน้าหมูนุ่มครับผม โอ้ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้อง
ราดหน้าหมูนุ่ม
พบกันอีกคลิปหน้าสวัสดีครับ